คลิปนี้จะเล่าเรื่องใกล้ตัว ที่ต้องระวังเนาะค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่าเกือบจะเกิดขึ้น เกือบจะได้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> จะไปงานวันเกิดเพื่อน ทีนี้เราก็พากันไปซื้อเบียร์ ไปซื้อเบียร์ลังหนึ่ง ไปเป็นของขวัญเพื่อนนะ <coughs> บัดนี้พี่น้อง Lunee ก็ไปเลือกรถเข็นคันนั้นน่ะ เขาก็แยกไว้ต่างหาก เราก็คิดว่า เออ มันไม่ได้พ่วงกับอันคันอื่น มันง่ายนะ ก็ดึงไปใส่เลยจั่งซี้นะ ดึงไปขนเอา ไปยกลังเบียร์เนาะ ทีนี้พอเข็นมาตรงที่จอดรถ ตรงที่จอดรถมันเป็นเนิน เนินสโลป <coughs> เนินขึ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราจอดบนเนิน อันนี้ พอเข็นลังเบียร์ออกมาเนาะ ก็มาจอดไว้ท้ายรถ แบบว่ามาเคลียร์ท้ายรถ รถคันน้อยอะนะ เคลียร์เอานั่นอันนี้ แบบว่าแอบๆ ไว้จั่งซี้นะ มันสิได้วางลังเบียร์ได้จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงอยู่ เสียงรถมันแล่นหนีนะ <coughs> เสียงรถเข็นมันแล่นไป เต๊ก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  ได้ยินอยู่ แต่ว่าทั้งสองคนน่ะไม่ได้มอง ไม่ได้มองรถพี่น้องคะ รถมันไม่ได้มีล้อล็อก บาดนี้โชคดี ต้องใช้คำว่าโชคดีอีหลีค่ะ บางทีเราจะไม่ได้เสียเงินเนาะ มันจะไม่เกิดเรื่องไหม เลี้ยวไป เอ้า รถเข็น อันลังเบียร์ มันไหลเรื่อยๆๆๆ ไปข้างล่างเนาะค่ะ ทีนี้คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลานจอดรถก็คือบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะ จอดสองฝั่งเนาะ อันพอแต่ฉันเหลียวเห็นฉันก็ฟ้าวแล่นไป ก็เลยดึงรถไว้ทัน เกือบแม่นชนท้ายรถคันที่รถเข็นไปถึงพอดีจั่งซี้แหมค่ะ บัดนี้คนที่ยืนเบิ่งน่ะ ฝรั่งที่ยืนดูเป็นผู้หญิง เหมือนเขาเตรียมอันโทรศัพท์ไว้แล้วสิถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้นะ <laughs> พี่น้องเป็นจั่งซั้นอีหลีค่ะ เป็นจั่งซั้นอีหลี พอแต่ดึงรถไว้ ฉันก็หันไปเนาะ หันไปก็ยิ้ม เราเป็นคนที่หัวเราะง่ายอยู่แล้วนะ เป็นธรรมชาติ บ้าๆ บอๆ บองๆ เป็นจั่งซี้แต่ใดจั่งซี้เนาะพี่น้อง บัดนี้ฝรั่งคนนั้นก็เลยว่า for sure ในอาคา พะนะว่า อยู่ข้างเพิ่นน่ะ มันเป็นรถหรู รถราคาแพงไหมคะ แต่ว่ามันคนละฝั่งนะคะ รถน่ะ รถเข็นที่เราใส่ลังเบียร์ มันไม่มีทางจะไหลไปฝั่งตรงข้ามได้จั่งซี้นะ มันก็ไหลลงแถว เป็นเส้นตรงที่เฮาอยู่จั่งซี้ไหมคะ ที่เฮายืน ที่เฮาจอดรถจั่งซี้เนาะ บัดนี้ ฉันก็หัวแก้เก้อนะ แบบว่าเจ้าของสะเพร่าเอง โชคดีที่มันไม่ชน <coughs> โชคดีที่มันบ่ชนรถ อันคันที่รถเข็นไปแล่นไปหยุดนะ ทีนี้พอไปถึงบ้านเพื่อนเราก็เล่าให้ฟัง เราก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ เขาก็เลยว่า อันเขาเตรียมโทรศัพท์ไว้สิถ่ายรูปแจ้งตำรวจตัวนั้นพะนะ <laughs> คนอยู่นี่เขาเป็นจั่งซี้ล่ะ เขาจะไม่นิ่งเนาะ เขาจะไม่นิ่งดูดายเพิ่นว่า ถ้ามีอะไรผิด เขาพร้อมที่สิถ่ายรูปแจ้งส่งตำรวจ คือมีหลักฐานน่ะ เอาผิดเราได้จั่งซี้นะ ทั้งๆ ที่เขาไม่เกี่ยว คือถึงชนก็บ่แม่นรถเขาจั่งซี้นะคะ เขาก็อยู่คนข้าง อยู่คนละฝั่ง หม่องรถหรูที่ว่าล่ะ For sure ไหนอะค่ะ พะนะว่า คันแม่นบ้านเฮาก็สิว่า เอาคันเนี่ยจั่งซี้นะ <laughs> เอาจังๆ เลยคันเนี่ย คันนี้ซะ ประมาณนี้นะ <laughs> พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่เคย บ่เคยลืมเหตุการณ์แหม แบบว่าตกใจอยู่นะค่ะ พารถไหลกิ๊ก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  รถเข็นแหม ไหลไป สิไปชนรถที่อยู่ข้างล่าง ยังดีที่มันบ่ชนเนาะค่ะ คันชนก็สิมีรูปหลา อันเขาแจ้งตำรวจ <laughs> เป็นหลักฐานนะ <laughs> ถ้าอย่างว่าเนาะค่ะ พูดเรื่องนี้เนาะ เหมือนกับประเทศ คนประเทศเนี่ย เวลาเขาเห็นอะไรที่ผิด คนกระทำผิดหรือว่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าฟังจากที่เพื่อนเขาคุยเนี่ย เหมือนสมมุติว่า บ่สมมุติค่ะ เขาบอกว่า เขาขับรถมาบ้านเพื่อนที่ว่าวันเกิดเนาะ เขาก็เลยว่าเขาเห็นรถคันหนึ่งอะ อยู่ดีๆ มันก็เลี้ยวลง บ้านเฮาเอิ้นเหวเนาะ เลี้ยวลงเขา ขับมา เขาขับต่อท้ายมานะ ขับอยู่ข้างหลังมาแหม เพื่อนแหม อยู่ดีๆ รถคันนั้นก็เลี้ยวลัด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 ลงเขา เขาบอก เออ สูงอยู่นะ คือถ้านั่นก็คือลึกอยู่นะจั่งซี้นะ บ่แม่นสูงซื่อๆ ลึก หม่องหั้นเนาะค่ะ เขาก็รีบถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็ส่งตำรวจ มันจะมีเบอร์ฉุกเฉินแบบนี้ ที่เราจะส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพไปในข้อความหรือโทรบอกตำรวจ แจ้งตำรวจจั่งซี้แหม เกิดเหตุจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ มันจะมีเบอร์โทรเฉพาะ เขาจะแบบว่าไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่สนจั่งซี้ บ่แม่นเด้ค่ะ คนประเทศนี้ ฟังแล้วนะ ก็เป็นสังคมที่น่าอยู่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ไม่นิ่งเฉย ไม่นิ่งนอนใจ ไม่ใช่เรื่องของเราจั่งซี้แหม เขาก็อันนี้โยงสินะ เหมือนเขาบอกว่า ถ้าเป็นเขตก่อสร้างเนี่ยเขาจะกั้นเนาะบ้านเราก็เหมือนกันกั้นเขตอันตรายห้ามเข้าสิ ถ้ามีเด็กเด็กเข้าไปเล่น ผู้ใหญ่เห็นเขาก็จะห้ามว่าเอออย่าไปเล่นนะ ตรงเนี้ยเขาห้ามเข้าเขาเขียนป้ายอยู่เห็นไหมประมาณนี้เนาะ ถ้าเด็กไม่ฟังเขาแค่เขายกโทรศัพท์ขึ้นเนี่ย เด็กก็จะวิ่งออกไป คือเด็กจะรู้ว่า เออ ถ้าถ่ายรูปนะ คุณเด็กคุณมีความผิดนะสินะ แบบนี้ก็ลักเฮ็ดผิดบ่ได้เลยเนาะ <laughs> ลักเฮ็ดผิดเหรอบ่มีคนเห็นดอกจังซี่ก็บ่แม่นเด้ <laughs> หามีคนเห็นเขาขับรถผ่านเขาถ่ายรูปไว้จังซี่เนาะ <laughs> ต้องระมัดระวังอยู่นะ พูดเรื่องการไม่นิ่งนอนใจเนาะ เมื่อหลายปีมาแล้ว3-4 ปีพี่น้อง ไปเที่ยวงานอยู่นี่เขาเอิ้น Vivid Sydney เนาะเขาเฉลิมฉลอง ไฟแสงสีเสียง3 เดือนพุ่นละ ทีนี้ แฟน Lunee ก็นัดญาติเจอกัน คนก็มาแบบเหมือนงานไหมบ้านเฮาเลย เหมือนงานไหมขอนแก่นเลยค่ะ คนหลาย คนเยอะมาก ทั้งกลางวันกลางคืน กลางวัน Lunee ก็ไปเที่ยวมาแล้วนะคะ แต่ว่างานแสงสีเสียงเนี่ยเขาจะเริ่ม พอมันเริ่มมืดเขาก็จังสียิงแสงอันนี้ออกมาได้เนาะค่ะ แต่ว่าเขาทำได้แบบอลังการแบบเห็นแล้วทึ่งอีหลีเลยค่ะ ทีนี้วันนั้นน่ะประมาณ อู้มืดมืดมืดคักแล้วนะประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละพี่น้อง คนก็พาลูกมาเที่ยว พาเด็กหน่อย เด็กเด็กก็จะประมาณ6-7 ปีจังสินะ เด็ก เขาไม่ได้จูงมือลูกบัดนี้ยามคืนเนาะ เด็กเห็นน้ำมันเป็นตรงนั้นมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโอเปร่าเฮาส์ พี่น้อง มันเป็นทะเลเนาะเป็นมหาสมุทรเนาะลงไปก็คือลึกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นท่าเทียบเรือ ท่าเทียบเรือเนี่ยมันต้องลึกมันถึงจะจอดเรือได้เนาะ แล่นเด็กน้อยแล่นทีนี้น้องไผ่เพิ่นเห็น เห็นเด็กน้อยเนี่ยสัญชาตญาณเขาเป็นครูด้วยนะคะ แกวิ่งแบบอุ้ยเด็ก เขาได้ยินเสียงเขาพูดแบบนี้แหละ แล่นแล่นแล่นไปบึงไปบังไป คือไปยืนบังอ่ะ ยืนบังไม่ให้เด็กมันวิ่งลงน้ำพี่น้องคันวิ่งลงน้ำกับบ่รู้สิยังไงแต่ว่าเขาไม่ได้สัมผัสเด็กนะคะ น้องสะใภ้เพิ่นบ่ได้จับมือเด็กหรือว่าอหย่างได้เพราะหนึ่งคนไม่รู้จักกัน ที่นี่เขาจะระมัดระวังอยู่ แต่เขาน่ะเอาตัวเอาขาบังเอาไว้ เด็กเคลื่อนไปทางไหนเขาก็เคลื่อนตาม ประมาณเป็น10 นาทีนะคะ แม่เขาถึงมาเอาเด็กไป หลังจากนั้นก็คุยกัน เขาก็บอกว่า อุ้ย อันตรายมากเลย มางานมาแบบเนี้ยแล้ว คือแบบปล่อยมือเด็กบ่ได้จังซี้นะ ปล่อยมือไม่ได้เลย อันตรายมากสิ แล้วคนเยอะมาก คนเยอะแบบว่าคืองานไหมเลย เป็นแบบเหมือนคนไหลไหมคะ คนเยอะมากจริงๆ พี่น้อง อันมีเรื่องมาเว้าให้ฟังซุมื้อ <laughs> ซุมื้อ ว่าสิเว้าสั้นๆ ก็ยาวคือเก่า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ